ข้อที่หกก็คือว่า วิธีกระตุ้นให้คนเราเนี่ย ก้าวไปสู่ความสำเร็จสมมติว่าถ้าเรามีลูกลูกน้องหรืออะไรก็ตามคนในบังคับบัญชาเนี่ย นะแล้วเราต้องการให้เขาเนี่ย ไป สู่เป้าหมายได้สำเร็จนะ ก็คือให้เราเนี่ย ยกย่อง สรรเสริญในสิ่งที่เขาทำนะไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยจะเล็กน้อยหรือจะเรื่องใหญ่นะค่อยๆชมของเขาไปนะการเวลาสังเกตไหมเวลา คนเลี้ยงปลาโลมาใช่ไหม เวลาเขาฝึกฝึกพวกปลาโลมาเนี่ยให้ให้ท่าต่างๆนะเขา เวลาปลาโลมาทำท่าหนึ่งเขาก็จะให้อาหาร เวลาทำอีกท่าที่ยากขึ้นเขาก็ให้อาหารมากขึ้นเวลาทำท่าแปลกๆเขาก็จะให้อาหารแบบ แปลกมากขึ้นที่ที่เยอะมากมากขึ้น นะ เขาจะไม่ใช้การเฆี่ยนตีนะเวลาทำอะไรเพราะฉะนั้นเวลาเราเราฝึกสัตว์อะไรก็ตามเราจะฝึกด้วยรางวัลในการทดแทนคนก็เหมือนกันเขาต้องการรางวัลรางวัลที่ดีที่สุดนะที่คนคนหนึ่งต้องการคือคำชื่นชมจาก คนที่ประเมินเขา คนที่ยิ่งใหญ่กว่าเขา คนที่สามารถให้อะไรบางอย่างกับเขาให้คุณให้โทษเขาถ้าเราสามารถชื่นชมเขาได้นะ เขาก็จะอยากทำสิ่งนั้นไปอีกนะพอเขาเริ่มอะไรเปลี่ยนไปดีนิดหน่อยเนี่ยเราชื่นชมเขาเปลี่ยนไปดีนิดหน่อยเราชื่นชมเขาชื่นชมเขามันทำให้เขาเสพติดกับ พฤติกรรมนั้นเขาเสพติดคำชมกับสิ่งที่เขาทำนะเราสามเราชมในสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้น นะอันไหนที่เขายังทำไม่ดีเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงเยอะเราพูดถึงในจุดที่เขาทำได้ดีนะพอพูดถึงในสิ่งที่เขาได้ดีแล้วเราชมชมด้วยความจริงใจด้วยนะชมด้วยเขาเรียกว่า น้ำใสใจจริงเราชมแล้วให้รางวัลเขานะแม้เพียงเล็กน้อยนะอาจจะเป็นการเลี้ยงข้าวหรือกินอาหารหรืออะไรก็ตามให้รางวัลประจำเดือนอะไรในสิ่งที่เขาทำได้ดีมันจะทำให้เขามีกำลังใจในการทำยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนวันหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นว่าเออเขาพัฒนาไปเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นอย่าเสียดายคำชมนะถ้าเขาคนคนนั้นคนคนนั้นทำได้ดีแล้วเราก็ชมไปนะ ศิลปะหนึ่งนะที่ที่มนุษย์คนหนึ่งน่ะควรจะฝึกไว้คือการชมคนอย่างจริงใจนะการที่เราชมคนอย่างจริงใจได้ดีเนี่ยมันเหมือนเป็นเวทมนต์ทางคำพูดอย่างหนึ่งที่จะทำให้ คนรอบข้างเรามีความสุขเพราะมันฟรี นะการชมเนี่ยมันฟรีเราชมเมื่อไหร่ก็ได้นะหิวน้ำเราก็ไปจิบน้ำนะแต่พอเราชม ในสิ่งที่มันใช่กับคนคนหนึ่งเนี่ยเขาจะภูมิใจเขาแล้วเขาก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าเปล่งแสงออกมาเลยนะเปล่งแสงคนรอบข้างเนี่ยที่ได้รับคำชมเพราะฉะนั้นจงเป็นคนที่ชมคนให้เก่งนะสรรเสริญคนให้เป็นนะอย่าเป็นอีกฝั่งตรงข้ามคือเป็นคนที่บ่นด่าเก่งเลยไม่มีใครชอบอยู่ก็อึดอัดแต่คนที่ชมเก่งคนที่โน้มน้าวใจเก่งใครก็อยากอยู่คนที่อยู่รอบข้างเขาก็จะดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าเขามีกำลังใจในการทำบางสิ่งบางอย่างที่ที่พัฒนาขึ้นนะเพราะฉะนั้น ชมให้มากๆชมให้ถึงหัวใจชมให้เข้าไปในจิตใจของผู้คนเพราะว่าจิตใจของผู้คนเนี่ยมันหล่อเลี้ยงด้วยคำชมจากคนรอบข้างจากคนรักจากหัวหน้างานนะจากพ่อจากแม่จากลูกนะทุกคนกระหายคำชมเพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งที่สามารถหยอดคำชมเข้าได้มันเหมือนกับน้ำที่หล่อเลี้ยงหัวใจอันเหือดแห้งของคนนะสิ่งนี้สำคัญมากๆและมันทำให้เขาเนี่ยอยากที่จะทำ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 นะถ้าเราสังเกตนะ เหมือนฟุตบอลแบบเนี้ย เรามักจะเห็นบางทีมเนี่ยที่แบบได้แชมป์นะบางทีมที่แบบว่า ดูเหมือนตัวผู้เล่นก็ไม่เก่งใช่ไหมเรามักจะมองว่าเอ้ยผู้จัดการทีมคนนี้เก่งผู้จัดการทีมคนนี้เขาจะมีจิตวิทยาการโน้มน้าวใจผู้คนทำให้คนคนนั้นแบบว่าทำในสิ่งที่ถูกเราเห็นว่าทีมไหนเนี่ยที่มีความสามัคคีทีมไหนที่ผู้นำเก่งเนี่ยทีมนั้นก็จะประสบความสำเร็จนะเพราะว่ามันมาจากการที่มนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจนะเพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยมันขึ้นมันลงนะมันไม่เหมือนหุ่นยนต์ที่มันเท่ากันตลอด แล้วมันจะขึ้นด้วยอะไรมันจะขึ้นด้วยคำชม นะใจของคนมนุษย์เนี่ยจะติดเครื่องด้วยคำชมคำชมก็ถ้าถ้านับว่าหัวใจคือเครื่องยนต์ก็คำชม หรือกำลัง